ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
พายุเตี้ยนหมู่พ่นพิษทำฝนตกหนักน้ำป่าทะลักเข้าท่วมโรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์ต้องอพยพผู้ป่วยด่วนส่วนลพบุรีชาวบ้านอุ้มลูกจูงหลานหนีตายอลหม่าน บิ๊กตู่ควงบิ๊กป๊อกตรวจน้ำท่วมสุโขทัยสี่สิบสสพลังประชารัฐแห่ต้อนรับย้ำน้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติขอให้ช่วยสวดมนต์อย่าให้พายุเข้ามาอีกและปลูกบ้านสองชั้น ผัวโหดบุกแทงเมียหลังเพิ่งเลิกกันได้สามวันกลับมาขอแบ่งสมบัติแต่เคลียร์กันไม่ลงตัวจ้วงแทงเมียบาดเจ็บก่อนถูกตำรวจจับตัวได้ทันควัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นช่องวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้เราเจอกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับพี่คิงพีรวัตรและผมแชมป์สลันพัฒน์นะครับ